รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด คุณนายจ่ายตลาดมาแล้วครับ วันนี้พาทุกคนข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับ มาพบกับบรรยากาศของน้ำทะเลใส ชายหาดขาวมะพร้าวสูง เชิญชวนให้มาพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำสนุกสนานกันเป็นอย่างมากเลยครับ และคนที่พร้อมจะลงเล่นน้ำสุดๆตอนนี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นน้องเขตของเรานี่แหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับแจ็คดูบรรยากาศรอบๆเขตซะก่อนฮะ โอ้โห เกินคำบรรยายจริงๆแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปหาคุณนายเขตขอดื่มด่ำบรรยากาศรอบๆตัวเขตก่อนด้วยการไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันครับไปละ
แหม่น้องเขตครับไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยนะครับถอดเสื้อโชว์แบบนี้สาวๆก็ใจไม่ดีกันหมดสิครับโอ้ยและหาดที่น้องเขตกำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ยมีชื่อว่าหาดเฉวงครับเป็นชายหาดยอดนิยมอันดับหนึ่งของเกาะสมุยกันเลยทีเดียวมีลักษณะเป็นชายหาดสีขาวสวยความยาวกว่าหกกิโลเมตรทอดตัวอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกของเกาะสมุยผมว่าเราปล่อยให้น้องเขตเล่นน้ำให้หนำใจกันสักพักแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าวันนี้คุณนายจะพาน้องเขตไปเที่ยวและจ่ายตลาดที่ไหนรวมถึงจะทำเมนูอะไรพวกเราทานกันด้วยครับ
สวัสดีครับคุณนายสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะน้องเขต
บ ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราวันนี้กันเลยครับคุณผู้ชมแพทย์หญิงณัฐมนต์พรหมเกาะครับแพทย์ประจำแผนกอาชีวอนามัยโรงพยาบาลเกาะสมุยและภริยาปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เขตขออนุญาตเรียกว่าพี่นุ้ยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
พี่นุ้ยครับตอนนี้พี่นุ้ยกำลังทำอะไรอยู่ครับ
พี่กำลังขูดมะพร้าวเดี๋ยวจะเอาไปทำขนมค่ะ
ทำขนมขนมที่ว่านี้ต้องเป็นกะละแมแน่นอน
ไม่ใช่
เออแล้วเป็นขนมอะไรครับ
จะเอาไปทำขนมขี้มันค่ะ
ขี้มันขี้มันในที่นี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าขี้มันคืออะไรมันเป็นยังไงครับ
ขนมที่ทำจากแป้ง
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมีมะพร้าวไปกวนเป็นน้ำกะทิแล้วมาเคี่ยวจนกลายเป็นน้ำมันแล้วก็มาราดบนขนมค่ะ
ครับผม ครับคุณนุ้ย ผมขอลองทำสักนิดได้ไหมฮะขอลองอยากลองอันนี้อันนี้อันนี้กำลังขูด
อ่าได้ได้ ขูดมะพร้าวอ่านั่งนั่ง
ขูดครับ นี่อ่ะ อย่างนี้ป่ะครับ
ได้
ได้ไหมฮะไม่ได้ฮะไม่ได้
<laughs> ได้อย่างนี้ก็ได้
<laughs> พี่พี่นุ้ยบอกได้ด้วยให้นั่งอย่างนี้คุณภาพเราเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบนี้ยังมีอยู่ในครัวไทยไหมครับ
มีค่ะที่สมุยก็ยังทำกัน
ยังมี ยังมียังใช้อยู่ นี่นะฮะใช่ไหมครับพี่นุ้ยพอเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะยังรับประทานไม่ได้ยังไม่ยังไม่เสร็จครบทุกขั้นตอนยังขาดขี้มัน
ยังรับประทานไม่ได้ ขี้มันขี้มันในที่นี้ก็คือตัว
น้ำกะทิที่เอาไปเคี่ยวเป็นมัน
อ่าเขาบอกว่ากินขนมขี้มันแล้วจะมันเดี๋ยวรอดูว่าจะมันหรือเปล่าฮะมันมากครับผม
<laughs>
พี่นุ้ยตกใจไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่บ้าอะไรวะ เฮ้ยคุณผู้ชมอร่อยมากคือมันมีความหวานมันของมะพร้าวอยู่แล้ว
ใช่
บวกกับที่มันที่โรยหน้าครับตัดเค็มนิดนึงแล้วก็มีความหวานของมะพร้าวอยู่ทุกอย่างมันกำลังลงตัวเลย
โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นครับน้องเคน <laughs> แต่จะมาแค่ทานขนมจากมะพร้าวอย่างเดียว ก็เรียกว่ามาไม่ถึงบ้านมะพร้าวเอาสิครับเพราะคุณนายจะโชว์ฝีมือการเป็นเจ้าถิ่นปอกมะพร้าวแบบวิถีชาวบ้านให้เราได้ดูกันด้วยว้าย
นี่นะคุณผู้ชมตอนนี้พี่นุ้ยนะครับกำลังปอกมะพร้าวให้เราดูอยู่ครับดูความคล่องแคล่วของพี่นุ้ยนะครับผมนี่อายเลยอ่ะ
ไม่ได้ปอกไม่ได้ปอกนานแล้ว
แสดงว่าเคยปอกตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ปอกนานแล้ว
ไม่ได้ปอกนานแล้วขนาดไม่ได้ปอกนานแล้วนะนี่คือถ้าคนทำไม่คล่องนี่ก็มีความอันตรายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ประมาณประมาณ ก็มันก็จะแทงแขน แล้วก็อาจจะแทงพุงได้
อืม ถ้าเขตทำเนี่ยเขตต้องเลือกเลยว่าจะแทงมือหรือแทงพุงใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อ่ะ ลองหนึ่งลูกมา
นี่
มือ มือขวาประคองมันไว้อยู่กับที่
มือขวาประคองไว้
มือซ้ายเอาลง อ่า
โอ้ยโอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
คุณผู้ชมมันยากผมบอกเลยว่ายากเอาจริงนะมันมันเป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับอย่าไปทำเองที่บ้านนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ไปดูมืออาชีพทำกันดีกว่าเนาะ
นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมืออาชีพนะพี่นุ้ยครับนี่ครับผมมาพามาดูมืออาชีพเคยปอกเร็วสุดเอาเร็วสุดอะเอาเร็วสุดๆดิให้คุณผู้ชมดูแบบปุ๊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 บเนี่ยจับเวลาเลยนะพร้อมไหมหนึ่งสองสามฮะเรามาดูกันลูกหนึ่งใช้เวลากี่วิครับกี่กี่วิครับ
แปดวิ
แปดวิต่อหนึ่งลูกวันหนึ่งเนี่ยปอกปอกประมาณ
เจ็ดร้อยแปดร้อยครับ
เจ็ดร้อยแปดร้อยลูกที่นี่เขาทำอะไรเกี่ยวกับมะพร้าวบ้างครับพี่นุ้ย
ค่ะ ที่นี่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวตั้งแต่โบราณว่าคนสมัยโบราณนี่ทำอะไรเกี่ยวกับมะพร้าวบ้าง ใช้ประโยชน์จากมะพร้าวตั้งแต่รากจนถึงใบหรือถึงยอดการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากมะพร้าวที่นี่ก็มีการทำน้ำมะพร้าวสกัดเย็น
ครับ ครับ
ทำเครื่องสำอาง เครื่อง เครื่องประทินผิว ทำได้หมดเลย
อืม ทำได้หมดเลยนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำขนมจากมะพร้าวแล้วก็เดินดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มะพร้าวไปเยอะแยะมากมายได้ความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวตั้งแต่รากเนี่ยจนถึงใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปจ่ายตลาดกันครับพี่นุ้ยตลาดที่เราจะไปวันนี้เป็นตลาดอะไรครับ
ค่ะ เป็นตลาดสดปลายแหลมหรือเรียกว่าตลาดพระใหญ่นั่นเองค่ะ
ตลาดพระใหญ่ครับเดี๋ยวเราไปตลาดพระใหญ่เลยครับ
วันนี้น้องเขตดูสนุกสนานมากเลยนะครับที่ได้มาเกาะสมุยได้ทั้งเล่นน้ำทะเลได้ทั้งมาเรียนรู้ผลผลิตหลักทางการเกษตรที่สำคัญของเกาะสมุยและชิมขนมอร่อยๆที่บ้านมะพร้าวแล้วก็ยังจะได้ทานเมนูขึ้นชื่อของเกาะสมุยฝีมือคุณนายอีกด้วยโว้ยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อครับว่าการไปจ่ายตลาดกับคุณนายวันนี้จะสนุกสนานเพิ่มขึ้นไปอีกขนาดไหน กลับมาต่อกันที่ช่วงนี้ครับตอนนี้คุณนายกับน้องเขตก็พร้อมที่จะไปจ่ายตลาดกันแล้วเราตามคุณนายกับน้องเขตไปเลือกซื้อวัตถุดิบในวันนี้กันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เขตอยู่ที่ตลาดสดปลายแหลมนะครับพี่นุ้ยครับทำไมที่นี่ชื่อว่าตลาดสดปลายแหลมครับ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับชุมชนปลายแหลมแต่ว่ามันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ
อืม
เรียกว่าตลาดสดพระใหญ่ เพราะอยู่ติดกับพระใหญ่ก่อฟานใกล้ๆนี้ค่ะ
ตลาดสด หลักๆเลยเนี่ยขายอะไรบ้าง
ก็เน้นเป็นอาหารสด เป็นอาหารทะเลที่ขึ้นมาจากเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่ตลาดนี้อยู่ติดทะเล
ใช่
วันนี้นะครับพี่นุ้ยจะทำเมนูพิเศษอะไรให้เขตรับประทานครับ
ผัดหมี่กะทิสมุย
ผัดหมี่กะทิสมุยนะครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันเลยดีกว่าครับไปเดินตลาดกันครับตามมาโอ้โหคุณผู้ชมเห็นของหวานต้องเป็นต้องโดดใส่ไม่ได้จริงสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณพี่นี่ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่มีขนมอะไรบ้างครับอันนี้เป็นขนมอะไรนะครับ
อันนี้เผือกเชื่อมนะฮะ
เผือกเชื่อม
เผือกเชื่อม
ก็อันนี้เป็นฟักทองนะครับ เป็นมันนะฮะ
ฟักทองปกติพี่นุ้ยทานเป็นคนทานขนมหวานไหมครับ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากขายมากี่ปีแล้วครับพี่
สิบกว่าปีเลยครับ
สิบกว่าปีแล้วอันนี้เป็นสูตรของคุณพี่หมดเลยให้ชิมอะไรดีครับ
ครับ ชิมได้นะฮะ
เอา
ตามสบายเลยครับ
หุยขอชิมเผือกแล้วกันคุณพี่ตัก
ได้
อ่ะพี่
ตัก
ได้
ช่วยถือ
ตักมาให้ผมหน่อยนี่ชิมเผือกนะ
ธรรมดาต้องใส่กะทินะครับ
อืมอันนี้ไม่ใส่กะทิ
ครับ อันนี้มีกะทิให้นอกนะฮะ
อืมไปราดแยกเองตั้งหาก
อ๋อ
อ่า
อร่อยไม่หวานเกินไปแต่สำหรับคนที่ชอบหวานมันก็ไปราดกะทิเอาเองอ่าดีครับนี่ขอชิมฟักทองนิดนึง
อ่า ใช่ ได้เลยครับ
มันก็ไม่หวานเกินไปคือตัวฟักทองเนี่ยไม่หวานเกินไป
ครับ
คือสำหรับคนที่อยากทานหวานมันก็คือให้กะทิไปราดได้ฝากร้านตัวเองหน่อยครับถ้าใครอยากกินของหวานอร่อยแบบนี้
ครับ ก็ ใครมาตรงนี้ก็เรียกสองชื่อนะครับ พระใหญ่กับปลายแหลมนะฮะ
ครับ
อ่า ถ้าท่านมาเที่ยวก็แวะมาได้นะครับ เป็นตลาดที่เปิดทั้งวันนะฮะ ปิดประมาณสองทุ่มนะครับ
อ่านอกจากอาหารสดแล้วอย่าลืมแวะมาซื้อของหวานร้านพี่ก็ด้วยนะครับ
ขนมหวาน
ครับ
ผมอ่าขอบคุณมากเลยครับงั้นเดี๋ยวผมเอานี่หนึ่งถุง
เอาอะไรบ้าง เอา
ครับ
ครับ
ใส่ตะกร้าเลย
ซื้อเลยครับ
พี่นุ้ยทานอะไรไหมครับฟักทองนะครับโอเคอ่าได้ฮะอุ๊ยนี่แถมกะทิไป
ฟักทองนะฮะ อันนี้ให้กะทิไปราดนะครับ
ไปร้านด้วยโอ้เจ้าอ่าขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินตลาดต่อครับ นี่ครับมาใต้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ลูกเนียง
และแตงกวาแฮ่ไม่ใช่ นี่สตอ
ของสมุยยังมีหน่อเหรียง
อันนี้ หน่อเหรียงหน่อเหรียงอันนี้พวกนี้เขาเอาไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างครับ
เอาอันนี้เอาไปทำได้เป็นแกงกะทิ
แกงกะทิอันนี้นะ
หรือเอาไปทำเป็นผักดองแบบนี้ก็ได้
อ๋อสตอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โห
ทำได้หลายอย่างมาก
เยอะแยะมากมายสำหรับคนชอบกินเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นตลาดต่อดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็เดินตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังขาดอีกหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะเราต้องซื้อวัตถุดิบที่จะไปทำกับข้าวกันด้วยพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาถั่วจ้าอันนี้เราต้องใช้เป็นถั่วลิสงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปคั่วเองแล้วก็เส้นหมี่
เส้น เส้นนี่เราต้องเป็นเส้นแบบนี้
เส้นแบบแบนนะคะเส้น
ครับ
เหมือนกับคล้ายๆที่เราทำผัดไทย เราจะไม่ใช้เส้นหมี่เหมือนของผัดหมี่โคราชที่เป็นเส้นหมี่เส้นเล็ก
อืม อ๋อจะแตกต่างกันนะครับอ่ะเอาเส้นนี้
ๆค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างเลยสำคัญมาก
ค่ะน้องเขตรู้ไหมคะว่าทำไมพี่ต้องใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
ทำไมครับพี่นุ้ย
ค่ะเพราะว่าเราจะใส่ใจแต่ความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
นี่
ในน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเนี่ยค่ะมีโอเมก้าสามหกเก้าไม่เป็นไขใสสะอาดแล้วก็นอกจากนั้นยังมีกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างไม่ได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราจัดไปเลยครับหนึ่งขวด เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เขตว่าเราน่าจะได้วัตถุดิบในการทำเมนูพิเศษของเราวันนี้แล้วนะฮะซึ่งชื่อว่าเมนูอะไรนะครับ
ผัดหมี่กะทิสมุย
ผัดหมี่กะทิสมุยครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ
ไปเลยค่ะ
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาของการเข้าครัวทำเมนูเด็ดประจำวันนี้กัน เรามาดูกันว่าผัดหมี่กะทิสูตรฉบับของเกาะสมุย จะมีวิธีทำและหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ผมว่าเนี่ยหน้าตาต้องน่าทานมากๆแน่เลยนะครับ
เอาละครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่าเมนูพิเศษวันนี้ที่พี่นุ้ยจะทำให้เขตรับประทานชื่อว่าเมนูอะไรครับ
ผัดหมี่กะทิสมุยค่ะ
ผัดหมี่กะทิสมุยถ้าเรื่องผัดเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันแน่นอนวันนี้นะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นเนี่ยมีหลายชนิดมากมีประโยชน์ทุกชนิดเลยพี่นุ้ยจะเลือกน้ำมันแบบไหนดีครับ
พี่ขอเลือกใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นก็แล้วกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าในน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นของเราเนี่ยค่ะไม่มีส่วนประกอบของไขมันทรานเพราะไม่มีการเติมไฮโดรเจนลงไปในขั้นตอนการผลิตนอกจากนั้นยังมีกรดไขมันที่จำเป็นที่ร่างกายยังสร้างไม่ได้อีกด้วยนะคะ
อืม ครับ
การที่เราต้องใส่น้ำมัน
ครับ
เพราะว่าไขมันเป็นอาหารหลักห้าหมู่ของเราชนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ
โอ้แล้ววัตถุดิบอื่นมีอะไรบ้างครับ
พริกแกง
พริกแกงนะครับ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิครับ
น้ำ
น้ำมะขามครับ
มะขาม น้ำตาลปี๊บเกลือ
ครับ ครับ
แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสงนะฮะ
แล้วก็เส้นหมี่ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับในการทำผัดหมี่
เอาเครื่องแกงมาผัดกับน้ำมันค่ะนิดหน่อยให้หอมนะคะอ่าใส่น้ำกะทิเลยค่ะน้องเกด
เครื่องแกงมาผัดกับน้ำมันนะ ใส่น้ำกะทิเลยนะครับ นี่นะครับ
ความแตกต่างของผัดหมี่กะทิสมุยก็คือที่อื่นเขาไม่ใส่กะทิไงที่สมุยเราจะใช้
อ๋อ
น้ำกะทิทำให้เส้น
ครับ
นิ่ม
นิ่มขึ้น อันนี้คือเป็น signature เลยนะฮะ เราที่สมุยเนี่ยเขาจะกินแบบว่าใส่กะทิ
ทุกอย่าง <laughs> พอมันเดือดแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เส้นเลยค่ะ
ลงไปทุกอย่าง <laughs> กะทิกับเครื่องแกงนะครับ จนเดือดแล้ว ใส่เส้นนะครับผม
แล้วก็ใส่น้ำน้ำมะขามค่ะน้องเขต
น้ำมะขามอันนี้ใส่เท่าไหร่ครับกี่ช้อนนี่ครับ
เอาสักสองสามช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บนะครับ
ช้อนหนึ่งค่ะ
ช้อนหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวแขกช่วยผัดให้ไหมครับ <laughs> นี่เดี๋ยวมาเป็นลูกมือให้ดีกว่านะครับผม
โอ้ท่าทางทะมัดทะแมงใช้ได้
นี่นะฮะ อันนี้เราก็ต้องผัดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ
ค่ะจนจนน้ำแห้ง
อืมช่วงที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดหลายๆวันหยุดหลายๆเดือนนะฮะ เราก็ได้ผันตัวเป็นพ่อครัวครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับผัดหมี่กะทิสมุย เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมผัดหมี่กะทิสมุยนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนครับอ่าอันนี้อามีต้องทานคู่อะไรยังไงบ้างครับ
เราก็จะต้องกินกับมะม่วง
หัวปีนะฮะ
หัวปีกับถั่วงอกค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่หวานพอแล้วก็มี
ถั่วงอกอืม ครับ
น้ำเชื่อมให้เติม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ จะบอกว่าผัดหมี่กะทิสมุยเนี่ยมีความแตกต่างจากผัดไทยแบบคนละอย่างเลยเพราะว่าตัวผัดหมี่กะทินะครับมีการนำเครื่องแกงเข้าไปผัดก่อนตอนนี้ครับคือเส้นเนี่ยมันมีกลิ่นอายของเครื่องแกงลอยมาแล้วบวกด้วยที่ใส่กะทิไปด้วยมันมีความมัน ของเส้นที่เจอเครื่องแกงของกะทิด้วยนะครับผมมันก็เลยแตกต่างจากตัวผัดไทยที่จะเป็นเครื่องเทศเยอะๆและนี้เรามาทานคู่กับมะม่วงหรือหัวปีหรือถั่วงอกเนี่ยครับมันก็อร่อยอีกแบบนึงอร่อยเลยครับสำหรับเขตถือว่ารสชาติขนาดนี้กำลังดีเพราะว่าเป็นคนทานแบบว่า balance ไม่เผ็ดมากไปไม่หวานเกินไปครับนี่คือการมาสมุยครั้งแรกของเขตยังประทับใจขนาดนี้คือหนึ่งได้เจอทะเลสวยๆนะครับผมได้เจออาหารอร่อยแล้วได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ของเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวด้วยนี้ดีมากๆเลยครับติดใจเกาะสมุยซะแล้วครับคุณผู้ชม
นี่มันเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะน้องเขตพี่อยากจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้อีกค่ะ
โอ้โหแสดงว่าที่เที่ยวที่นี่ต้องเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้ยอยากโดนจัดหนักจัดเต็มมากเลยครับผมถ้างั้นเขตต้องรบกวนขออยู่ต่ออีกสักอาทิตย์ละกันนะครับ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับอาทิตย์หน้านะครับเขตยังอยู่ที่เกาะสมุยนะครับเขตจะไปจ่ายตลาดที่ไหนหรือพาไปเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามชมนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงณัฐมนพรหมเกาะนะครับแพทย์แผนกอาชีวอนามัยโรงพยาบาลเกาะสมุยและภริยาปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่นุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ทางรายการนะครับก็มีกระเช้าน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับภายในกระเช้านะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่น น้ำมันข้าวโพดน้ำมันทานตะวันและน้ำมันคาโนล่ามอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่สายรอเราอยู่นะครับว่าวันนี้พี่สายจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากเราบ้างไปเจอพี่สายเลยครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับก็มีคำถามมาถามเหมือนอีกเช่นเคยนะครับเพียงแค่ไปร่วมส่งในเพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับซึ่งคำถามมีอยู่ว่าตลาดที่เขตกับคุณนายไปในวันนี้มีชื่อว่าอะไรครับไปร่วมตอบคำถามได้ในเพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับตอนนี้นะครับไปพบกับผู้โชคดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับ ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีนะครับยังไงอย่าลืมมาตอบคำถามและร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขสายสะอาดโรงแรมหลับดีเกาะสมุยเฉวงบีชนะครับสำหรับที่พักสวยๆให้พวกเราทีมงานได้พักผ่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเขตและทีมงานคุณนายจ่ายตลาดครับยินดีต้อนรับครับ
ครับ ยอนครับคอนเซปต์ของหลับดีนี่เป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของเรานะครับก็จะเป็นสไตล์แบบว่า hotel กับโฮสเทลครับห้องพักหลายรูปแบบให้ลูกค้าก็จะมีทั้งครอบครัว
อืม
มีแบบห้องพักแบบเดี่ยว
ครับ
แล้วก็มีแบบรวมด้วยนะครับผมก็ให้ลูกค้าได้สามารถเลือกพักผ่อนแล้วเราก็จะมีหาดที่สวยงามนะครับให้กับลูกค้าได้มีมุมสงบสงบ
ครับ อืม โอเคฟังขนาดนี้แล้วขออนุญาตไปเช็คอินกันก่อนเลยดีกว่าครับไปเลยเช็คกันเลยครับ
ได้เลยครับผม
สำหรับใครนะครับที่พลาดชมรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอาทิตย์หน้านะครับเขตยังอยู่ที่เกาะสมุยเขตจะพาไปเที่ยวไหนหรือจ่ายตลาดที่ไหนต้องรอติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการคุณนายจ่ายตลาดแล้วเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงสี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.